เราจะไปสุขาวดี 326
บนทางคู่ขนานถนน
ไง
กูมีตั้งเยอะตั้งแยะให้มึงทีไม่ที นึกออกจอมปลวก
เอาจอมปลวกเออ
สะพานข้ามคลองแล้ว
ชะอึ้มหลับสนิทเลยนะไม่ถึง8:10หรอกประมาณ7:30ถึง
ห้องถึงแล้ว
เขาแวะกินข้าว
และกินข้าว
ก็ต้องเติมพลังมันสิ
ไปกินข้าวตรงไหนไม่รู้
มีหงเจกมีหงเจกแล้วก็หยิโกและแม่มาสี่คนซีเจกก็ขับรถตามมา
คล้ายๆกับไอ้
คล้ายๆกับ
ไปอะไรนะอำเภอผักชีฮะ
พาชีไม่ใช่ผักชี
อาชี นะ
ผักชี
พา
ผักชี
อ๋อพา
ชี
อาชีไม่ใช่
ชี
มึงจะแดกผักชีอ่ะ
เออผักชี
ผักชี ยุ้ยก็ให้ต้นผักชีมาต้นหนึ่งกับมือ อยู่ข้าง
ที่ปลูกหน้าบ้านนะ
ผักมันปลูกไม่ยากหรอก
ๆนะ
มันกินได้ยังไง
นะ
เด็ดกินได้ยัง
ต้นใหญ่นะ
หรอ
อันนี้ปะวะ
เออ
อันนี้แหละ
ใช่เหรอ
ได้
นครนายกสิ
แบงค์ไหน
อ้าวนครนายกเหรอ
200 เมตร 200เมตร200เมตรข้างหน้านู่น
อ้าวนครนายกเหรอ เกือบแล้ว เกือบไปคนละทางแล้วเมื่อกี้
อ๋อทางนั้นก่อนนายก
เข้าสู่ทางลาดไปยังนครนายกแล้วชิดขวาตรงทางแยก
อืม
อ๋อตรงนี้แล้ว
อ๋อเป็นคนละล็อก
งานยุ่งเลยครับเนี่ย
ได้ เนี่ย
เนี่ยเสาไฟ
อันนี้ดีแท็กเหรอ
เสาอากาศนะ
ทู
ทูอ่ะ
น่าจะทูนะใหญ่ขนาดนี้ AIS
อ๋อ
เนี่ยหนังสือบอก
เออ อันเนี้ยสุขาวดีล็อกที่สอง
โห เราจำเสาอากาศไม่
เพราะว่าไอ้นี่มันบอกอีก1 กิโลเลี้ยวซ้าย
ล็อกนี้ไหม
ใช่อันนี้เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เอา
ใช
ดี
่
อ้าวไอ้เหี้ยชิบหาย
เนี่ย
ไม่เป็นไรเลย
นี่มันมีบอก
เข้าอีกซอยก็ได้เข้าอีกซอยก็ได้
เก่งหัวมึงอ่ะ
เรื่องกง
เก่งวัว
ไอ
ซอยแล้วเนี่ย
นี่เข้าที่ไหนวะ
พาไป
ซอยแล้วเนี่ยซอยโคตรเล็กเลย
นี่เจ้าเข้าด้านหลัง
โอ้โห ไม่มีทางสวนกันได้เลยอันเส้นนี้ไม่มีใครมายุ่งเลยสบายสบาย
จะมีร่องหนึ่งแล้วร่องหนึ่ง
วันไหนวะเนี่ย
อันนี้มันเข้าในหมู่บ้านเขาอันนี้หมู่บ้านเยอะเลย
ขับลุยทุ่งนาเลยนะ
นะบรรยากาศดีนะ
ไหนวะ
ซ้ายนี่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ถามมัน
ไม่ลำบากสิเฮ้ยโอ้โหสุดยอด
เออ
โอ้ my god
เว้ยเฮ้ย
เออ
แน่หรือเราต้องตรงไปเรื่อยๆ
เออตรงไปนู่นบอกเรียกจะ
นี่ไงของเราไม่ใช่ของเราเนี่ย
ไม่ใช่
น่าจะต้นนู้น
ใช่
ตรงนู้น
นู่น
อันนี้คอนโดใช่ไหม
เออคอนโด อาม่าเป็นนู้นเป็นคฤหาสน์
กูจะขึ้นไปข้างบนไปฉี่ไหนเนี่ย
ตรงนี้เปล่าวะ
ไปแปะกอง
บ้านเลขที่18อันนี้มันเป็นอะไรฮะ
อะไรเผา
เผา ในที่สุดก็มีคนนำทางแล้วตั้งแต่ออกจากแป๊กกงเลย
มันต้อง เออแป๊กกงแล้วก็ล็อกไหนเดี๋ยวดูดิ
แปะบอกเนี่ยป้าบอกลงแปะกงมาถึงสามแยกเลี้ยวขวาเนี่ยต้องเลี้ยวขวาเนี่ย
ไม่เห็น
นี่แม่เขาไม่เลี้ยวเลยเขายังตรงอยู่เลย
เออ ขาไหน
รอบนี้ จะไม่ลืมอย่างแน่นอน จะอัดลง YouTube ไปเลยมีอะไรเขาหน้าปีหน้าเปิด YouTube เอา
นี่ไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ ไอ้ที่เลี้ยวมาเมื่อกี้นี่คือแบบผิดทางหมดเลย
บอกแล้วมันต้องเข้าลึกกว่านี้จำได้เพราะมันต้องเลยภูเขาไปอีก
นะ
ไม่มีแบบเลี้ยวเลี้ยวอะไรเลยเขายังตรงไปเรื่อยๆ
มันต้องเลยแยกนั้นน่ะไอ้โค้งนั้นไปอีก
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ยังไม่เลี้ยวสักแอะเลย
เออ
จำได้ว่ามันต้องเลยหัวโค้งก่อนเข้าไปลึกลึกพอสมควร
ล็อกเกียร์ล็อกเกียร์อะไร เนี่ยล็อกเนี่ย
แสดงว่าเราต้องติดกับภูเขาก่อนนะดิ
อืม
ต้องมาเลียบภูเขาก่อน
มันต้องเลยหัวโค้งมาก่อน
อืม
เพราะด้านซ้ายมือเป็นภูเขาอะเนี่ยยังไม่เลี้ยวเลย
อืม ไม่ใช่เลี้ยวนี่หว่า
ยังไม่ใช่ไม่ซอยนี้ไม่ใช่เลย
นี่ต้นไม้ใหญ่นี่สองต้น
นี่ต้นขาวๆ
ไหน
ไหนนู้นป้าบอกให้มองต้นไม้ขาวๆนี่
อ๋อ
เนี่ยเปิดไฟเลี้ยวละ
อืม
เขาบอกแล้วมันต้องเลยหัวโค้งมา
อืม อืม
เลยภูเขามา
นี่ไง
อืม
ป้าก็บอก
อืม
ลงแป๊ะกงมาสามแยกเลี้ยวขวาก็ซัดแม่งเลยเลี้ยวขวา
ภูเขาเลยซอยที่เราเลี้ยวมาเนี่ยติดภูเขาเลย
เหรอ อ๋อ
นั่นแหละ
นั่นมั้งเนี่ย
จำได้ว่าเต็นนั่นนะ
อยู่ซ้ายมือ
เนี่ยเนี่ย
คล้ายๆกันหมดเลย
นั่นไงหัวแปะใช่ไหม
ผ้าสีน้ำเงินน่ะ
มวยนี่เข้าคาไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย
เนี่ย เนี่ยรถพร้อมป่ะ
ใช่รถไฟฟ้า
อืม เนี่ยเขาเลี้ยวแหละ
นี่ไม่ได้เข้าคาไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ดูดิ
เอ้า
ดูดิ
เออ
ไหล
เชี่ย
เนี่ยเจอแล้ว
ไม่ เป็นไรอ่ะ
เปล่าฮะสงสัยอากงอยากให้มาไหว้มั้ง
เชี่ย
แล้วก็ถอยหลังเข้าไป นี่ จากจุดนู้น โอ้โหขาวโคตรเลย แสบตาเลย
คนเดียว ทำก็ทำคนเดียวไม่ได้ไปช่วยอยู่เฉยป่ะ
เออแล้วก็ช่วยกันจะกลาง ไอ้ทำไมไม่ช่วยกันกลาง
พูดมากไปเลย
เอามาช่วยโรยอ่ะเนี่ย
นี่ไง
เอามาเด็ดมะ
ได้จ้ะ
หมดได้ยัง
เราไหว้ก่อนเรา ไปลงมาด้วยป่ะ
นี่ Go go go
เฮ้ย
ให้ดูในรังเลย
ไม่มีครับผม
ใส่หมอนแก้
ไอ้กระดาษม้วนใหญ่ๆอ่ะ
ไอ้ ไง
เราไหว้ก่อนเราไม่รอ
เออ
เทียนแล้วอ่ะเทียน
ไอ้นั่นเขาเรียกอะไรวะ
อ้าวไม่ค่อยรู้
ตะไคร้
เช็ดแค่นี้พอเดี๋ยวต้องแสงไปซับไก่อีก
โอ้เด็ดแล้ว ตะไคร้กับไอ้
อ้าวสับอีกเหรอ
ขิงแก่กินแล้ว
ทำไมต้องเสียงดังด้วยตกใจนะ
มันก็ กินแล้วเบาหวานมันลด
หลานเป็นคนขี้ตกใจนะโกทำไมต้องเสียงดังด้วย
จริงอ่ะ
จริงถามไม่
ไหวต่อเลยเหรอ
ไหว้เถอะไม่รอ
เดี๋ยวเรื่องไอ้เหี้ยนี่กัน
ไม่รอ
ไม่รอ
เออ
แม่งพังเฉยเลยสัส
กูไม่ชอบรอ
ดี
อะไรก็ตามไม่ชอบรอคอย
เดี๋ยวกลับไปสั่งช่องกัน
มันเป็นสิ่ง กูไหว้ก่อนไงไอ้เรื่องอื่นแล้วเขามาไหว้กัน
แก้วน้ำไหนโก
นี่
ไหว้แล้ว
นี่ไงถ้วย
หาเองดิ
เอาไก่ว่ากงมา
เขาไม่เขียนไว้อ่ะ
เหมา
ครับ
ว่ากงมา
ได้ครับขอบคุณครับ
ให้ ไว้แล้ว
เอ้ยนั่นมันไหว้เจ้าที่เจ้าทางเอามาไหว้กงอาม่า
เอามีตะเกียบเลย
อาม
ช้อนอะโก
อัน
ช้อน
ไหว้กงอาม่า
จับตั้งจับตั้ง
จับตั้งก่อน
ตั้งเหมือนเดิม
จับบน
ตรงกลางนั่นแหละ
แต่ว่าอันนี้ต้องกดแรงหน่อยนะ
ยังไหว้กงอาม่า
ใช้แรงกด
ใช่ใช่
พ่อมึง
นั่นแหละ
หันไหน
ไหนจับตรงกลางๆปักลงไป
ไม่ใช่หันออกเอาไปแหลมออก
ตรงกลางตรงกลาง
ใช่ใช่ใช่
ปักแรงๆนั่นแหละ ระวังร้อนระวังร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อนสนุกสิว
สิว
เดี๋ยวส่งข้าวให้
ทำไมไม่ถ่ายข้างบนให้เห็นหน้า
อ๋อจะได้รู้ว่ามีปักอะไรบ้างครับไม่งั้นเดี๋ยวมองไม่เห็นครับ เอาลืมจุดเทียน
ทำไมหักโป๊ะที่หายเลย
นายแบบของเรานะครับ
สองใบนะอันนั้นมีสองใบข้างในมีสองใบ
นี่เก่งแบบวะ
ครับ
อ้าวแล้วบอยอ่ะ
อ้าว
นึกว่าบอย
อยู่นู่น
แล้วลูกมากี่คนอ่ะ
สวนยังไม่ตอบ
บอยเอาลูกมาคนเดียว
คนเนี้ย
เขาไปหยิบคนให้
แล้วลูกชายไม่มา
ครับ
ไปสอบอ่ะ
ลูกชื่อบอยเหรอ
ลูกเธอ
ลูกเก่งไปเรียน
อ๋อ
ไม่ก็ได้ได้
ไอ้หยีมันจะมา
รอบสองจัดเลยครับ
เอาเช้งมา
ไม่แน่
อ้าวไหว้
หมดแล้ว
ใช่ไหมใช่ต้นมันเล็ก
ต้นไม่ใหญ่ดีใบเจ็ด
เฮ้ยคนสวยมาได้ไงอ่ะหนูมาตอนไหนเนี่ย ไม่เห็นเจอกันเลย
ไม่เห็นอ่ะไอ้ตรงนี้มันก็มีมั้งนี่ออกแล้วมันเริ่มกลางแล้ว
ได้ปะ
ไอ้ลูกกับต้นเล็ก
ยอด ไม่ร้อนได้ไงเนี่ย
ใครว่านู้นบ้าป่ะ
เขากล้องเหมือนกันบ้าเปล่า
ว่ามันไปไหว้ตรงนู้น
โอ้ ไม่ดูเลย
ว่าตรงไหนแก่แล้วแก่เลยแก่แล้วแก่เลยมั้งเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่เอไม่มา
เขาว่าอย่างนี้
ซื้อไปอ่ะ โปรเจกต์ไม่ซื้อหรอ
เรื่องใจดิน
ปวดฉี่นะ ห้องน้ำนะ
เราขายเองเราก็เก็บขาย80เอง
ลองอันนี้ไหม ลองอันนี้81 บาท
นะ
นี่
มองไม่เห็นเลยเลย81 บาทจัดไป มันไม่แพงนี่ไม่เกิน100เนี่ย รวมค่าส่งก็100กว่าบาท
ถือดีๆลูกถือดีๆถือดี
โดนหมดเลย
โดนหมดเลย ลูกมันเยอะไง
จะให้ลองซื้ออีกนะ เรา ชอบซื้อ จริงๆมันน่าจะขับได้ตั้งนาน
เออมันไม่กล้า
มันนี่ไม่กล้ามันลัน มันชอบลัน ดันทุลัง ให้ซ้ายมันชอบไป
ขี้ออกก่อนนี่
ใช่ต้องขี้ออกถ้าวันนี้ยังไม่ได้ขี้เลยขี้ไม่ออกเลยวันนี้วันนี้ยังไม่ได้ขี้เลยเนี่ย
คนละขี้แล้ว
ขี้ยังไม่ออกเลยเนี่ยวันนี้
เอาจริงนะ
จริงอันนี้ก็ได้ครับ
เผาทีเดียวเลย
เอาข้างล่าง
โปรเจกต์กำลังร้อนนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกหมูแปะทน หมูแปะผ่านน้ำร้อนมาก่อนเว้ยไม่เชื่อเราเอาน้ำร้อนมาลวกหมูแปะ
ก็ลวกสิแหม
อันขาหนูจะจับร่มมันไม่ได้แข็งแรง
ยืนก็ยืนเฉยๆไม่ไป
มาแล้วมาแล้วอุ้ยระวังร้อนครับ ไฟมัน
ปืนแก๊สมันระเบิดนะ
ใช่ใช่
เอาไม้มาเขี่ยนะ
ไม้
อะไรเขี่ยอะไรเขี่ย
โอ้ไม่มีไม้เลย
ทำไมมันร้อน มีความรู้สึกว่าร้อนตีนไหม
ร้อนดิโอ้โห
มันกระเด็นใส่ตีนกูเหรอ
เออดิ ร้อนนะเนี่ยเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
อาศัยลมไง
ใช่ครับ ลมมาปุ๊บมันก็ลุกเลย
มีแค่นี้เหรอ
ครับโกมีแค่นี้ฮะ
อ้าวอ๋อ เนี่ยมาแล้วลุกแล้ว
88 บาท
แย่งกันก็โอเค
เผาอยากใกล้สุสานเขาเฮ้ย
โอ้ยเผาเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเอาก็ ป้าไปดูเดี๋ยวเผาหญ้าเขาตายหมด
รับผิดชอบด้วยนะ
ก็อยาก
เอามาเอาป้าเนี่ยบอยยืนเนี่ยรถไอ้บอยยืนเนี่ย
เดี๋ยวทางนี้มันร้อนไงมันลมมันพัดเข้าหาเรา
เมื่อกี้เผาตรงเนี้ย ไอ้นั่นบอกใกล้ไปเปล่า นี่ไปตรงนู้นข้างรถเลย
ใช่แล้วเผาหญ้าเขาตายหมด
นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่นะ
อ๋อตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย มา คนเยอะก็อย่างนี้แหละ
ไอ้คนเยอะคนพูดแล้วไม่ทำนี่
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
ไม่กินเหรอ วงเดียวก็พอให้แกะให้แกะ
ซื้อสองวันเอาล้างวงเดียวก็พอเอาไว้ในรถเดี๋ยวว่ากงมาที่
อ๋อ
ซื้อเผื่อ
ซื้อเผื่อซื้อเผื่อ
เออถึงว่าไปซื้อของวง
ไม่มาซื้อเผื่อไว้ที่นู่น
อันนี้เก็บไว้
ไว้รถเลยวันพุธ
หมอยกให้ครับ
เขาไม่ซื้อเผื่อเราซื้อเหมือมาไปซื้อที่นู่นมันไม่มีใช่ไหม
เรากินข้าวก่อน
ไม่ข้าม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลยนะแหม
สายนิสัย
ว่าลืมอะไร
เอะอ่ะใส่กระเป๋าเชียร์
มันเป็นสมัยก่อนป้าลืมตัวลืมตัว เห็นไหมไม่ได้ลืมตัว
ยังไม่ได้ครึ่งเลย
อยู่ในบินมาเปล่าเนี่ย
อยู่ในถุง
เอาเล็บพ่อใช้กับน้ำชาเท ไม่เป็นไรผู้ชายมันต้องมีแผลที่หน้าเว้ยหลานเอามีดมากรีดตรงนี้ มันต้องเป็นเก่งไหม นั่งนั่งกันสามคนเด็กๆนั่งกัน
ดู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 
ให้พ่อเขาไม่ได้ให้
ไอ้แผ่นนั่งอีเด้ไม่
ไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เอา
ป้าครับ ขนมปัง ป๊าบอกป้ากินไม่ได้หรอกป้าแคลอรี่ขึ้นคอเลสเตอรอลสูงมัน
ยายา
ป้าเอาไปกิน
ไก่ให้เยอะอันนั้นแบ่งให้ช่วยเจ็กด้วย
แพมถ่ายรูป
เก็บไว้ไหนครับ
สองนิ้ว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 
อันนี้ลูกไปแบ่งนะเอาที่มาซอยเจ็บแต่ของที่เจ็บให้ไปแล้ว นั่นเอาไปแบ่งนะ
แล้วถ้วย
มีร่างวิญญาณ
เดี๋ยวตามอยู่ตรงแดด ชอบไปอยู่ตรงแดดอย่างนั้น
เดี๋ยว
Mao ช่วยยกไปบ้า
อ้าว
อ้าวไปกลับไป ไปขาย
ตายเราไปขาย
เอารองเท้าก่อน
ใช่มึงเอาตัวพาหลังเลย
ให้ดีๆนะเจ๊นะ
ครับ
ไม่ต้องลงไปไอ้
อ๋อมันต้องถอดเอง
ขาบ้อง ฝังมาตั้ง10 เข็มไม่เห็นก็ค่อยยังชั่วแต่ไม่หาย
โอ้โห
ยังชั่วก็โชคดีแล้วไม่งั้นน่ะขนาดนี้
ตอนที่ไปฝังนะว่าเดินไม่ได้เลย
ก็ใช่
ฝังแล้วโอ้โห โอ้โหมีกระเด็นมาตรงนี้ด้วย
ปีที่แล้วนะออกมานะ
ปีที่แล้วออกอ่ะปีนี้ออก
ปีที่แล้วออกได้ไงตัวเดี๋ยวดูเลขโควิดไม่มากัน
มา
มาเหรอ
เรามาก่อนที่โควิดจะแร่ระบาดหนัก
จริงเหรอ
ไม่แก่เลยนะลุงอ่ะ
อ๋อเหรอไม่ได้มา
จำไม่ได้จำไม่ได้
ไม่ได้มา
ใช่เหรอ
กูไปร้านอากาตันยูกูเลยไม่มา
โอ้ย
ปีที่แล้วมาก่อนเราถึงจะมีถึงจะ
แล้วทางดีไหน
ตายว่า ติด
ไปนานแล้ว
เอาเหรอ